4แล้วครับผมจัดอย่างนี้จัดไป 49.00 โอ้โหฟรีตัวที่5มาอีกโอ้โหจัดไปเลยครับฟรี12โอ้โห
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมวันนี้จัดไปฮะ ทุน105ครับผมจัดไปฮะตาละ5ครับผมวันนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับตอนนี้จะรออะไรกันครับก็ไปกันเลยสิครับผมไปดูกันเลยนะวันนี้สาวถ้ำของเราโอ้โห เอาละฮะหน้าแดงมาก่อนเลยครับผมหน้าแดงมาหน้าเขียวมาครับผม10ก็มาครับ 2.00 ไปก่อนคูณ2นะฮะตอนนี้ 5.00 ก็มาเบาๆเบาๆคูณ3ไปดีครับผมเอาละหน้าเขียวมาคิวมาเอาละเอมาหน้าเขียวมาคิงก็มา 7.50 ไปก่อนเลยครับโอ้โหหน้าเขียวจัดไปครับผมเอาละหน้าแดงก็จัดมาโอ้โห ดอกแรกจัดไปแล้วครับผมโอ้โห 1,500 ครับ 72.00 คูณ 9 ไปก่อนเลยครับผมโอ้โห จัดไปฮะดอกแรกดอกตึงครับผมจัดไปนะฮะ 1,900 ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาละฮะ ตอนนี้มาดูกันต่อเลยแหมสาวถ้ำของเราจัดหนักครับจัดไวเลยครับผมโอ้โหเอาละฮะไปดูกันต่อเลยฮะตอนนี้2ไปแล้ว28 29ทะลุ3ไปแล้วครับผมโอ้โห จัดมาอย่างนี้ฮะ 1,800 ครับผมโอ้โหจัดหนักครับเอาละเครื่องเริ่มติดครับเครื่องเริ่มร้อนแล้วตอนนี้จัดไปฮะไปครับขยับกันหน่อยแล้วตอนนี้สาวถ้ำของเราจัดมาอย่างนี้ต้องจัดไปสักตาละ70ไปเลยครับผมโอ้โหเอาละฮะ ไปดูกันก่อนเลยครับผมโอ้โหหน้าเขียวมา คูณ1ไปก่อนบอกหน้าเขียว 42.00 ไปก่อนคูณ2ครับผมโอ้โหคิงก็มา168ครับผมโอ้โหเอาละฮะตอนนี้ 21.00 คูณ4ก่อน231ก็มา14ก็มีโอ้โห ไปนี่ครับโอ้โหมาไม่หยุดอีกแล้วฟรีมา4แล้วครับผมจัดอย่างนี้จัดไป 49.00 โอ้โห ฟรีตัวที่5มาอีกโอ้โหจัดไปเลยครับฟรี12โอ้โหยาวๆตึงๆกันไปเลยฮะตอนนี้ไปแล้วฮะ 1,800 1,900 2,000 ไปแล้วโอ้โห175คูณ4 28.00 คูณ6ไปดีครับ672คูณ8ฟรีเหลือ11โอ้โหสาวถ้ำมา 1,800ครับผมโอ้โหเอาละ10มาหน้าเขียวมาจัดไปครับ105ครับผมโอ้โหเอาละฮะไปดีครับผม ยาวเลยฮะไปดีครับผม1988ไปดีครับผมโอ้โห 1,900 ฮะ105ไม่เท่าไหร่ถ้า150นี่ต้องไปบางกะปิเลยนะครับผมโอ้โหเอาละ 3,800 3,800ฟรีมา1หน้าเหลืองมาโอ้โห 2,000 ครับผม 2,000 เอาหน้าแดงจัดมาอีกโอ้โห 9,800 โอ้โหคูณ16ไปดีครับผมโอ้โห เอาละฮะฟรีเหลืออีก8จัดมาอย่างนี้หูหนักทุกไม้หนักทุกดอกครับผมเอาละฮะตอนนี้ไปดูต่อเลยโอ้โห26ไปแล้ว27 28 29 3,000ไปแล้วครับผม ยาวครับยาวโอ้โห 3,700ทะลุ 4,000 หรือเปล่าโอ้โหทะลุ 4,000 ฮะไหลไม่หยุดรัวๆกันมาเลยครับผมโอ้โห 11,000 ครับผมโอ้โหจัดไปอย่างนี้ครับผมเอาละฮะ ตึงจัดจัดจัดตึงๆอีกแล้วครับผมฟรีเหลือ7ฮะตอนนี้10มาหรือเปล่าฟรีมา1ฟรีมา1หน้าเหลืองมาหน้าเขียวมีโอ้โห เอานะคิงจัดไป448คูณ18ไปก่อนเลยครับผมเอาละฮะตอนนี้ครับฟรีเหลืออีก5ฟรีมา1มา2มา3เอาละฮะดอก4ไม้4มาหรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วครับผมโอ้โห จัดมาอย่างนี้ ยังฮะตอนนี้ไปดูต่อหน้าม่วงมา เอาละครับ10มาคิงมา ฟรีมา1เอมาหรือเปล่าคูณ18ไปก่อนฟรีมา1มา2โอ้โห จัดไปอย่างนี้ครับผมโอ้โห 14,000 ครับผมเบาๆเบาๆตึงๆเลยฮะโอ้โหไปต่อเลยครับ เอาละตอนนี้ต้องขยับอีกแล้วฮะไปครับผมอยากจัดหนักๆต้องจัดสุดซอยครับผมตาละ400ไปเลยตอนนี้มาแล้ว 15,000 โอ้โห คิวมาก่อนเลย 80.00 คูณ2ไปก่อนฟรีมา1ฟรีมา1ครับผมจัดมาคิวมา140คูณ2โอ้โหสาวถ้ำมา2ครับผมจัดมาอย่างนี้640คูณ3ไปก่อนคิวก็มาคิงก็มีจัดไป780 300 1,200ก็มาโอ้โห คูณ5 600 3,000คูณ6มาไม่หยุดไม่หย่อนโอ้โห 5,700 อีกเอาละครับตอนนี้โอ้โหจัดโอ้ยจัดไปแสนกว่าโอ้โห 120,000 เลยครับผมโอ้โห ตึงจัดจัดจัดตึงๆเลยครับผมโอ้โหสะดุ้งโหยงเลยฮะตอนนี้จัดไปดีครับผม งามเลยครับผมไปฮะ 17,000 18,000 18,000โอ้โห 20,000 เอ้ยโอ้โห 110,000เอาละครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจัดตึงจริงๆนะครับผมวันนี้นะฮะบวกมานะครับผม 126,000 ครับผมเอาละฮะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคลิปต่อไปด้วยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ